อืม
จำรสชาติเดิมได้ป่ะ
จำรสชาติเดิมไม่ได้แล้ว มันตั้งนานแล้ว ได้
อร่อยไหมสรุป หวานมันหวาน
ถ้าได้กินกับไอติมชาเขียวตะกี้อร่อยมากเลยอ่ะ
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
เสียดาย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel กินเที่ยวกับบ้านกรุ๊ปโอค่ะ ทริปเที่ยวญี่ปุ่น สิบห้า วันโกเบ เกียวโต โอซาก้า โตเกียว จะพาไปเที่ยวที่ไหนกินอะไรชอบอะไรอย่าพลาดแล้วกดติดตามกันนะคะ จะได้ไปเที่ยวด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามากินเมล่อนปังร้านดังเจ้าเก่าแก่วัดอาซากุสะกันค่ะ ขวัญมากินรอบที่สองแล้วค่ะของทริปนี้จะสังเกตว่าร้านนี้มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาอุดหนุนร้านกันเยอะมากๆเลยค่ะ ร้านเขาจะเป็นร้านแรกนะคะ จากประตูทางเข้าร้านจะอยู่ด้านซ้ายมือเลยค่ะ
แป๊บนี่นะคะ เขาจะมีหลายรสมากเลย อยากได้แบบไม่ต้องใส่ไส้อะไรใดๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เอาเป็นแบบโรยน้ำตาลได้ไหม
ก็นี่แบบแรกนี่ไง
อ่า แบบแรกใช่โอเค เข้าแถวกำลังสั่ง ร้านทำเองร้อนๆเลย น่าทานมากเลยได้แล้ว นี่นะคะ เมนูก็จะมีเมล่อนปังแบบธรรมดา หรือจะสั่งเป็นเซตเป็นกล่อง ห้าชิ้นพันห้าร้อยเยน หรือจะใส่ไส้ครีมวิปปิ้งครีม เป็นวิปอ่าวานิลาช็อกโกแลตนะคะ หรือชาเขียว อ่า แล้วก็ อ่า อะไรนะ วานิลากับช็อกโกแลตราดราดช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็วานิลาล้วนชาเขียว นี่ เลือกได้เลย แล้วมีไอศครีมด้วย ร้านนี้แนะนำคนมากินกันเยอะนะคะ แต่อร่อยมากๆด้วย
แล้วก็เลยบอกเขาว่าไม่เป็นคนจีนเป็นคนไทย
อ๋อ เนียนเนียน เป็นไงอร่อยเหมือนเดิมไหมลูก
อร่อยเหมือนเดิมป่ะพี่เหมย รอบนั้นเจะไม่ได้
อ๋อ เจไม่รู้ซะละ เป็นไง เป็นไง อาการเป็นยังไง รีวิวหน่อยลูกสาว
อร่อยแบบว่า
อร่อย
ข้าวมันมันกรอบกว่าทุกที่อ่ะ
อ่า ข้างบนกรอบข้างในนุ่มนะ
แม่อยากให้แม่ลองอ่ะ
ได้
แบบ
นุ่มไหม
นุ่มมาก อ่า เห็นไหมพี่ก็บอกว่าอร่อย ข้างในนุ่มมาก
มัน มันอร่อยแต่ว่า
ในในในแม่ขอดูเนื้อมันสิ
มันนุ่ม
โอ้แบบ
มันกรอบเลยแล้วก็นุ่มแบบ
โอ้
ที่มันดีอ่ะคือมันเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่ามันกรอบนอกนุ่มในแบบของจริงอ่ะแต่ของลอสันมันไม่ได้ขนาดนี้แต่ว่าชชอบรสชาติอยากให้แม่ลอง
อร่อย อืม ว้าว นี่นะคะ เห็นไหมคะ รสสัมผัสกรอบนอกนุ่มใน กินร้อนๆแล้วอร่อยมากด้วย แม่ว่ามันอร่อยนะ กรอบนอกแล้วนุ่มใน
มันหอมกว่าของลอสันเนื้อข้างในเนื้อแป้งมันยืดหยุ่นแบบมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม มันมีมีความเหนียวนุ่ม
เหนียวนุ่มดีกว่าของลอสันแต่ว่าชอบรสชาติของลอสันนะ
อืม แต่กลิ่นมันหอมมากเลยนะ แล้วมัน
เป็นเด็กติดลอสัน
เหรอ <laughs> เด็กติดลอสัน
กินข้าวก็กินที่ลอสัน
เดี๋ยวต้องมาชิมของลอสันแล้วซื้อมายังไม่ยังอยู่ในกระเป๋าอยู่เลยอ่ะ
อร่อยไหมสรุป
อร่อยนะกรอบนอกนุ่มในดี แป้งนุ่ม แม่ซื้อของเราสั่งมายังไม่ได้กินเลยแต่ว่า
เราสั่งข้างนอกมันกรอบแบบกรอบ
อืม
แบบมันหวานมันหวาน
แม่ว่าถ้า ถ้าได้กินกับไอติมชาเขียวตะกี้อร่อยมากเลยอ่ะ
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
เสียดายมาซื้อช้าไปหน่อย
<laughs> ดูข้างนอกหน่อย
แต่แม่ว่าอร่อยนะ
มันอร่อยมันอร่อยเหมือนเท่าของเราสั่งมากกว่าเลย
เป็นจริงอ่ะ เราสั่งแม่ยังไม่ได้กินเลยซื้อมา
เราสั่งมัน
เฮ้ย <laughs> เอาละสิเอาละสิร้านเก่าแก่รอสันชนะเฉยเลย
ไม่เคยกิน
รอสันอร่อยเฉยเลย
ไม่เหมือนรอบก่อนหรือเปล่าเพราะรอบที่แล้วทุกคนบอกว่าอร่อย
อ่า
ไม่ต้องรอของเราสั่ง
เออ
Come back, be with me. I just wanna be hold you. Time to say goodbye.